สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งมันสามเหลี่ยมครับ บางคนอาจจะเคยกิน บางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะครับ เห็นบ่พี่น้อง มันสามเหลี่ยม สัญลักษณ์ของมันสามเหลี่ยมก็คือนี่พี่น้อง มันจะเป็นสามเหลี่ยมนี่ครับนี่ ลำต้นของมันนี่จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็จะออกเป็น เห็นบ่ สีม่วงๆอ้อมจังซี่ละ มันสามเหลี่ยมคือหลายมากๆครับพี่น้อง ต่อให้เฮาขุดจั่งใดก็บ่ตายพี่น้อง เพราะว่าแม่นเฮาขุดกินเลิกลงไปศอกหนึ่งจังซี่ อันส่วนที่มันขาดอยู่ข้างล่างมันก็จะขึ้นมาเป็นต้นคือเก่า คือฆ่าให้ตายจั่งใดก็บ่หมดครับพี่น้อง มันก็อยู่ตามนี่เนาะครับ บางเทื่อเฮาก็ขุดกิน บางเทื่อก็ตัดถิ่ม แต่ว่าก็บ่ตายพี่น้อง ก็ขึ้นคือเก่า นี่สัญลักษณ์มันก็คือลักษณะนี้แหละ ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็ขุดกินยากครับ คันโตที่เฮาบ่เคยขุดเลยมันก็จะตื้น คันโตที่เฮาเคยขุดแล้วมันก็จะเลิก แต่ว่าส่วนมากซุมื้อนี้ก็บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ก็แต่มีแต่สับถิ่มเนาะ โดนๆอยากเทื่อนึงก็จั่งค่อยมาหาขุดไอ้ตรงที่ว่าเครือมันใหญ่ๆน่ะ หัวจั่งใหญ่ มื้อนี้ก็มาแนะนำเนาะครับ ส่วนของมันสามเหลี่ยมที่เกิดตามธรรมชาติอยู่ในสวน ส่วนมันอยู่นี่ก็หลายพี่น้อง มีทั้งมันสามเหลี่ยม มันแซง มันนกพี่น้อง เห็นบ่ คือจั่งปลูกอันนี้ก็สับถิ่มก็มีครับพี่น้องนี่ มันสามเหลี่ยมนี่ แต่ว่าก็บ่ตายครับ มันก็ยังอยู่ใต้นี่คือเก่า <laughs> เดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นครับ นี่เห็นบ่ ตัวนี้สับไปแล้วก็ยังขึ้นใหม่ อันนี้ก็คือมันสามเหลี่ยม ก็คือกินได้อะแซ่บพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นมันอย่างหนึ่งที่ฆ่าบ่ตาย ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวพี่น้อง เห็นบ่ หลายครับพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็แม่นพี่ ตรงพี้ก็แม่นพี่น้องนี่ สับไปมันก็แตกขึ้นมาเป็นพุ่มคือเก่า ให้หมดมันบ่หมดพี่น้อง เห็นบ่นี่ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ใครได้ขุดกิน มันก็อยู่ตื้นครับพี่น้องนี่ มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อย เห็นบ่ มันแตกขึ้นมาก็หลายเครือ คันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นป่าที่เฮายังบ่ทันเฮ็ดอีหยังเนาะ มันก็พี่บางลำก็นิ้วก้อยหรือใหญ่กว่านิ้วก้อย หัวใหญ่มาก แต่ว่าซุมื้อนี้สับไปสับมา แต่ว่าหัวมันก็จะอยู่คือเก่า ใหญ่น้อยบ่รู้ เห็นบ่ อันนี้ก็คือมันสามเหลี่ยมพี่น้องพี่ บ่ได้เชิงว่าอนุรักษ์ แต่ว่า <laughs> มันเกิดแล้วมันก็อยู่จั่งซี้ หัวอยู่ใต้ดิน เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มีสูญพันธุ์ เห็นบ่ ลักษณะจั่งซี้ละ บางต้นก็อาจจะม่วงหน่อยม่วงหลาย แต่ว่าก็อันเดียวกันพี่น้อง ก็มีความม่วงคือเก่า แต่ว่าก็มีทั้งม่วงหน่อยม่วงหลาย อันนี้ก็คือมันสามเหลี่ยม มันในป่าก็คือจั่งย้ำนะ หลายที่สุดก็คือมันสามเหลี่ยม มันนก แล้วก็มันแซงพี่น้อง เต็มหมด ว่าแม่นทุกอณูของสวนพี่น้อง อยู่ในนี่ บางเทื่อก็ต้องค่อยสับถิ่ม เพราะว่ามันเป็นเครือแล้วไปเกี่ยวกับต้นไม้ต้นผลหมากรากไม้นะครับ หลายพี่น้อง เนี่ยสิมาทางใดก็มี ทางนี้ก็คือกันเนี่ยพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ตัวที่สับออกไปมันก็ขึ้น เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ก็ขึ้นคือเก่านี่ พวกนี้ มันสามเหลี่ยม กินได้พี่น้อง แซ่บ แต่ว่าก็ เขาเอิ้นหยัง มันหลายนะพี่น้อง ของกินอย่างอื่นก็หลาย เฮาก็เลยกินแหน่บ่กินแหน่ แต่ว่าก็เอาไว้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าไหนๆก็บ่ตายแล้วก็เอาไว้ ส่วนตรงนี้พี่น้อง มาเบิ่งอีกเทื่อนึง เห็นบ่ พวกนี้ มันแซงพี่น้อง เห็นบ่ มันมีมันแซงมันนก หลายหลายชนิดพี่น้อง ใบมันก็จะบ่คือกันเนาะครับ มันก็จะแตกต่างกันออกไป สำหรับมื้อนี้ก็นี่มารีวิวมันสามเหลี่ยมให้พี่น้องเบิ่ง บางคนเบิ่งแล้วอาจจะฮู้แน่บ่ฮู้แน่ มันในป่าเนาะครับ บางอย่างก็กินได้เด้ บางอย่างก็กินบ่ได้ พี่น้องต้องรู้เด้ บ่แม่นว่าขุดอันใดกินก็กินได้ บ่แม่นเด้พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำให้พี่ให้น้องเฮาฮู้จั่งซี้แหละ สำหรับของป่าเนาะครับ อยู่ในสวนนี่ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ